สวัสดีครับ เอฟ ซี และสมาชิกศูนย์ฝึกงานไม้ศิษย์เอกทุกท่านนะครับ ครั้งนี้ก็ดีว่าผมเข้ามาทำตัวอย่างนะครับ เกี่ยวกับ ไว้จะสอนในเรื่องของการใช้สีเนี่ยเก็บขอบลามิเนตนะครับ ก็เลยมาติดลามิเนตเพราะผมเชื่อว่ามีหลายคนนะครับที่ในการทำงานของลามิเนตเนี่ยต้องมีบ้างแหละที่ มีการซ่อมลามิเนตนะครับ อาจจะ ไม่แนบสนิทเป็นบางจุด มีการเผยออย่างเงี้ยครับ เราจะใช้กาวร้อนช่วยนะครับเรามาดูวิธีการใช้กาวร้อนว่าจะทำยังไงนะครับ โดยที่ไม่ให้ กาวร้อนเนี่ยไปหยดโดนลามิเนตเสียหายนะครับผม ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนก็คือใช้ลามิเนตนะครับ แผ่นลามิเนตนะครับแซะเข้าไปข้างในนะครับ โดยที่ให้ ให้แผ่นที่มีเคลือบลามิเนตนี่นะครับ ก็คืออยู่ตรงที่เราจะใช้กาวหยอดลงไป เพราะมันจะได้ลื่นไป ถ้าใช้หน้าหน้านี้มันจะซึมนะครับ กาวหน้าเนี้ยกาวมันจะได้ลื่นลงไปนะครับ แล้วก็แซะแซะออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ หยอดไปบนแผ่นลามิเนตของตัวที่เรา งัดออกมานะครับ ไม่ไม่มาเลอะ ชิ้นบนนะครับ แล้วก็กดไว้ครับ กดไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ติดนะ เห็นนะครับ อันนี้ก็ติดเข้าแล้วครับ ก็คราบกาวก็จะไม่มาเลอะอยู่บนลามิเนตด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ